บางคนเราคิดอะ เราอยากได้คนรวยๆอยากได้คนมีตังค์ใช่ไหมครับอยากได้เจ้าของกิจการ คนมีเงินมาปิด dealer อยากได้ไหมหรือว่าอยากได้คนตกงาน อ่าเราอยากได้อะไร
คนมีตังค์
เออคนมีตังค์เจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจใช่ไหมเอ๊ะจะใช้กลุ่มเป้าหมายไหนดีเนี่ยมีคนชอบถามทุกวันเลย
ใช่
ถ้าเราใช้รูปอ่ะมันจะสื่อไปเลย เนาะแต่ถ้าเรายิงแอดตัวแทนเราก็ใช้คลิปใครครับ เออคลิปผอ.กันก็ได้ นะ เอามาเลยจากใน YouTube จากใน Facebook แล้วแต่เราจะดูดออกมา ยิงได้เลยครับ ยิงแอดตัวแทนเพราะว่าโปรโมชั่นเดือนนี้เราจะไปที่ไหนครับ
มัน
มาลดีฟเนาะไปง่ายไหม
ง่าย
ง่ายนะ
ง่าย
ง่ายต้องเจอกันใช่ไหม
ง่าย ง่ายถ้าเจอ
<laughs> ง่ายต้องเจอกันนะเออ
ใช่ ง่ายต้องเจอ
เนี่ย ยิงได้เลยยิงกระหน่ำเลย
ได้จับมือนะครับ จับมือเขียน อาจจะเป็นวันที่ผม
เนี่ยผมใช้รูปเนี่ย <coughs> มันก็ไปหาเจ้าของร้าน เจ้าของร้านขายของชำหมดเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เด็กไม่มี เคยไหมที่มีวัยรุ่นมีเด็กเข้ามาก่อกวนอ่ะเด็กน้อยเด็กอะไรพูดไม่รู้เรื่อง
ร้านโชห่วยไม่ได้
ใช้รูปนี้ไม่มีเด็ก
ไม่มีเลย
เพราะว่าเด็กไม่ใช่เจ้าของร้าน
นู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ตายแล้ว
อายุต้องเยอะแล้ว
พูดไปพูดมาก็ คุยไม่รู้เรื่องไม่มี
ปลอดภัยสุด บางคนใช้ขนมเหมือนกันเลยเนี่ยผมไม่ดู
ถ้า สูงเกิน
บางคนใช้รูปขนม ใช้รูปขนมเหมือนที่ผมยกตัวอย่างเนาะแต่ ขนมเป็นขนมของเด็ก
โอ้ เด็ก เด็กเด็กเข้า
เข้าใจไหม ขนมเหมือนกันนะแต่เป็นขนมที่เด็กกิน
เออ
เพราะฉะนั้น เด็กเข้ามาเพียบ เขาปวดหัวเลยมีคนทักเยอะนะวันหนึ่งเป็นเก้าสิบข้อความ แต่ได้รายชื่อมาได้เบอร์โทรมาสิบเบอร์ โอ้ ผมว่าโอ้ยมันก็ติดนะเราไปผิดตรงไหนหรือเปล่าไม่นะลองดูที่เขาตอบแชทเขาก็ตอบ เขาก็ตอบดีอ่ะ งั้นก็ส่งรูปมาสิโอ้ยเป็นรูปคัพเค้กอันกระจุ๋มกระจิ๋งใช่ไหมเออ
เออ
มันสื่อถึงเด็กอ่ะ
เด็กเนาะ
เปลี่ยนรูปปุ๊บเด็กหายเลย เด็กหาย หายไปเลย อ่ะอันนี้ก็เหมือนกันนี่ของเพื่อนเรา ให้ออนไลน์ช่วยเสริมเพิ่มโอกาสเบิ้ลเงินเดือน ต้องการครูครับต้องการครู โฟกัสที่ครูนะ ครูจะมาอยู่สักสามสี่วัน นอกนั้นเด็กนักเรียนเพียบ
เด็กมาเรียนด้วย
เออ
เด็กมาเรียน
เพราะในรูปมันมีเด็กด้วยไง
เด็กมาเรียน
ในรูปมีเด็กด้วย ตอนแรกโอ้ดีครับอาจารย์เนี่ยดีครับอาจารย์ เออ หลังๆมาทำไมมันเงียบหายไปบ้างผมปิดแล้วครับช่วงหลังมีแต่เด็ก ต้องเอา ห้ามห้ามให้ในภาพสื่อถึงเด็ก ทั้งรูปภาพทั้งข้อความเนี่ย
พอ
มันจะเช็คอยู่สองอย่างนะครับเช็คเช็คที่รูปกับเช็คข้อความ ถ้าอันใดอันหนึ่งสื่อไปถึงเด็กเดี๋ยวมันก็ส่งเองครับไม่ต้องกลัวมาแน่
พ่อคะแล้วนุชอะยิงเอาคลิปของอาจารย์สวยตั้งแต่
อย่าไปสื่อ
ตั้งแต่เราเข้ากันใหม่ๆอะไปยิง แล้วนุชอะไม่ได้กำหนดกลุ่มเป้าหมาย คนเข้ามาเหมือนเป็นแบบพวกเด็กแว้นอะไรอย่างเงี้ยพ่อ แล้วพวก
ในภาพไม่มีคำอะไรสักอย่างใช่ไหม
ไม่มีเพราะว่านุชนุชใช้คลิปอาจารย์สวยที่ในในโรงเรียนเราที่ดิไอคอนนะคะ
อายุน้อยร้อยล้านเหรอ
ใช่ประมาณนั้นค่ะ แต่แบบพอคนกลุ่มคนที่เข้ามาถามว่ากลุ่มคนเข้ามาเข้ามาเยอะนะแล้วก็เป็นผู้ชายแต่พอไปดูประวัติอะเหมือนพวกสกอยเลยอะพ่อ <laughs> เออหนูหนูก็เลย
อันนี้ก็แปลกๆเหมือนกัน
ใช่
อาจจะอยู่ที่ Facebook เราด้วย
หรือหรือว่า
Facebook หนูซื้อไปได้สักไว้แบบ
<laughs> ไม่
มันมีมันมีบางคนนะครับมันมีบางคนเขา เขาใช้รูปเขายิงอ่ะแล้วมันสื่อไปในทาง เพศตรงข้ามไง เออผู้ชายเข้ามาขอเบอร์เต็มเลยไม่ไม่สนเรื่องธุรกิจเลยนะ เออไม่สนเลยเข้ามาจีบอย่างเดียว
หนูก็เลยงง
เออจีบอย่างเดียวอยากได้ลูกอยากได้อะไรไม่รู้
หรือ
เออแล้วก็ดูกลุ่มเป้าหมายเขากลุ่มเป้าหมายเขาก็กำหนดผู้หญิงล้วนเลย ไม่ได้กำหนดผู้ชายแต่ผู้ชายเข้ามาร้อยเปอร์เซ็นต์ผู้หญิงไม่มีสักเปอร์เซ็นต์
แต่ แต่นุชไม่ได้กำหนดกลุ่มเป้าหมาย
ขาวขาวอวบอวบใส่เสื้ออะไรไม่รู้เขาเขาถ่ายรูปตัวเอง มันสื่อไปในทางนั้น
ก็เลยงง หนูก็เลยปิดไปเลย
ไม่รู้ของหนูนี่แก้ปัญหายากหรอหนูนี่แอดไม่ติดสักทีกับเขาอะ
ใช่
ฮะไปทำอะไรไว้
นั่นน่ะสิทำบุญไม่พอ
ติดดีค่ะเดี๋ยวสามวันไปไหนไม่รู้ละดูเลย
จริง
อ่ะเดี๋ยวเรามายิงแบบนี้กัน จะยิงแบบนี้หรือยิงธรรมดาได้หมดเลย
ดูเวลา
ยิงแบบนี้หรือธรรมดาได้เห็นไหมครับ ยิงข้อความ แต่ตัวเนี้ย อันนี้ใช้รูปอาหารใช้รูปขนมใช้รูปสูงวัย ใช้รูปโรงงาน ได้หมดเลย เคยทำไหมครับ ไม่เคยเนาะ ไม่เคย บางคนก็เคยบางคนก็ไม่เคย คือให้มันมีหลากหลายครับ เน้นให้มันมีหลากหลายถ้าไม่ทำแบบนี้ทำแบบนี้ก็ได้ พวกเนี้ยมันคือเดี่ยวๆเลยมันยิงไปกลุ่มเดียวไง กลุ่ม คนเจ้าของเจ้าของโรงงานเงี้ยอันนี้เจ้าของกิจการ แต่ถ้าเรายิงไอ้ มันมีหลายรูปอย่างที่โชว์เมื่อกี้ มันจะไปหลากหลายอย่างอันเนี้ย มันจะไปหลากหลายเลย บางคนชอบ เมนูนี้ บางคนชอบเมนูนี้บางคนชอบเมนูนี้ มันมีตัวเลือกให้เขา เห็นไหมหนึ่งรูปมีสี่เมนูละ ไม่ชอบอันใดก็ชอบอันหนึ่งละไม่สะดุดตาอันใดก็ต้องสะดุดตาอันหนึ่ง มันมันจะเยอะมันจะหลากหลายดี ถ้าเรายิงไปอันเดียวความเสี่ยงสูงนะครับเหมือนซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวอะ <laughs> ความเสี่ยงมันจะสูง แต่ถ้าเรามีตัวเลือกให้เยอะ โอกาสโอกาสที่จะติดเยอะเดี๋ยวลองต่อมือถือดูได้หรือเปล่านะครับ เพราะเมื่อเช้ามันไม่ได้เลย ตอนนี้มันต้องได้ใช้ในมือถือ เราเคยยิงกันไปแล้วก่อนใช่ไหมครับ เคยแล้วเนาะงั้นไม่ยากละ มาเคลียร์ตรงนี้นิดเดียวเองครับ มันควรมันจะติด เออ เขาเอาไปซะละ ไม่เป็นไร ถ้าเขาเอาของเราไปมันต่อได้
ฮัลโหล
เดี๋ยว
ตามตามของลุกหน่อยนะคุณกันเขาถาม อ่าเขาถามไปแล้ว
ทำที่นี่ไม่ได้ทำยากนะครับเอานักเรียนเข้าอย่างเดียว นักเรียนเข้าเยอะมันจะเป็นค่าเฉลี่ย เนาะในคอร์สเขาจะสอนให้เราหมดละ คุยแทนเราหมดปิดการขายให้เราหมด เราไม่ต้องยุ่งยากอะไรเลย โอเคเดี๋ยว
ไปตามคนยิงแอดมาฟังเทคนิคดีกว่า
เราดูในนี้ก็ได้ แชร์มือถือไม่ได้เอา เดี๋ยว ก็ไม่ได้แชร์ อันเนี้ยเป็นรูปเห็นไหมครับขนมที่ผมยิงที่ผมโชว์เมื่อกี้ ขนมขนม อันนี้เป็นรูปภาพ สอนแต่ละรุ่นอ่ะสอนรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามเห็นไหม สอนไปด้วยยิงไปด้วยมันก็ยังใช้ได้อยู่จำได้ไหมรุ่นที่แล้วผมใช้แอดอะไรจำได้ไหม รุ่นที่แล้วใครมาเรียนกับผมบ้าง ใช้ผู้สูงอายุใช่ไหม ยังอยู่นะ เห็นไหมตัวเนี้ย